ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນທີ 29 เดือน 12 2023 แล้วก็ถือว่าเป็น เทื่อทำอิฐที่เกิດຂຶ້ນຢູ່ໃນสปป.ลาวเราก็คือเป็นງານເຄົ້າດາວ 2024 อยู่ที่ สวนประตูไชซึ่งเบื้องที่เราอยู่ในตอนนี้จะเป็นเบื้อง กระทรวงยุติธรรมเก่าทุกคนเนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเพิ่นได้มีการจัดงานเป็นลานบ่อนนั่งกินอาหารแล้วก็จะมีหน้าเวทีใหญ่หั้นเนาะแต่ว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายดนเพราะว่าเพิ่นมีเพลงแล้วอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยว่าจะพาทุกคนรอเบิ่ง คร่าวๆแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณ ทาง เดิน ประตูไชหรือว่าสวนประตูไชเพราะว่า มื้อนี้เป็น ยังบ่ฮอดมื้อเคาท์ดาวน์ซื่อๆ ก็คนนี้เต็มแล้วทุกคน ก็อีก2มื้อนะทุกคน 2-3 มื้อก็จะฮอดมื้อ เคาท์ดาวน์ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เป็น มื้อที่2ที่เพิ่นได้จัดงานขึ้นมา ซึ่งเพิ่นได้เริ่มแต่เมื่อวาน เนาะ อันนี้เป็นเบียร์ นี่ทุกคนเห็นนี่ก็เป็นอันประตูไช แต่ว่าน่าเสียดายทุกคนมันได้ต่อคิวยาวเนาะมันจะได้ขึ้นไป ว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปอยู่หั้น มันจะมีต้นคริสต์มาสแล้วก็เป็นประเทศคล้ายๆอัน หิมะเนาะ แต่ว่าเราขึ้นบ่ได้คนหลายเกิน เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งทางด้านนอกนี่คนเต็มเลย ถ้าว่าสินั่งกินเบียร์กันว่านั่งอยู่พี่ทุกคนรถมีโต๊ะตั้งแต่ว่าเพิ่นจะมี เป็นเดินว่างก็คือเดินบน สวนประตูไชหรือว่าบนนาน้ำพุหั้นนะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นเดินเปล่าว่างให้คนมา เข้าดาวน์อย่างซึ่งเพิ่นจะมีตัวเลขนับถอยหลังให้เนาะ แต่ว่าก็สามารถจับตั้งนี่ก็ตั้งแคมปิ้งหยังมานั่งเองได้ เอามาเราเบิ่งเบื้องนี้อู้เบื้องนี้ก็เพลงดังคือกันเว้ย ส่วนกว้างอยู่แต่ว่าต้องขออภัยทุกคนถ้าโดนบ่ได้ยันติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่ เวียนเชียนเข้าดาว 2024ไปรอต่อ ที่พยายามมันใบ ให้มันต่อเนื่องไงนะ อาจจะเว้าบ่คล่องก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราย้านเพลงเข้า มาในคลิปหลายยามสิติดลิขสิทธิ์ก็เลยว่าพยายามใบเอาไว้หน่อยนึงเนาะ เอามาเบิ่งการสัญจรอยู่ทางด้านหน้าทุกคน เต็มเลยบ่อนจอดรถจักรก็บ่มีทุกคน เห็นบ่ มันแออัดกันจังซี่มันบ่มีบ่อนที่จอดรถจักรเลย มาเบิ่งรถ ไป คือสิเว้าช้าได้แล้วบัดนี้ ข้ามมาเบิ่งนี้หวังว่าสิบ่มีเพลงเนาะ นี่ ทุกคนเบิ่งรถติดนะถนนละสร้างยาวพุ่นเลยถ้าบ่ฮู้ว่าติดไกลส่ำใดเดี๋ยวเราจะพาเลาะเบิ่ง อยู่หม้องสวนประตูไชนี่ก่อนที่จะ พาไปเบิ่งเบื้อง ถนนละสร้าง เบิ่งคนนี่ปู้อลังการงานสร้างทุกคนเลย เป็นครั้งทำอิฐเนาะ ที่เพิ่นได้เฮ็ดแบบนี้ก็คือ จะมีลาน บ่อนนั่งกินอาหารมีหน้าเวทีอยู่เบื้องพุ่นอะ กระทรวงยุติธรรมเก่า ຄັນເຮົາຈື່ບໍ່ຜິດນະ ຕ້ອງຄັນເວົ້າຜິດກໍຕ້ອງຂໍອະໄພທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເຫັນບໍ່ ມັນຈະມີໄຟມາຕິດໃສ່ ໄຟຍິບຍັບໆ ແຕ່ວ່າຮອດມື້ເຄົ້າດາວເພິ່ນຈະມີອັນ ເປັນຕົວເລກນັບຖອຍຫຼັງໃຫ້ ກໍຄືເຄົ້າດາວ ຄົນຫຼາຍ ຄົນມາອໍຢູ່ໝ່ອງນ້ຳພຸກໍຫຼາຍຢູ່ ດຽວໄປເບິ່ງໝ່ອງນ້ຳພຸນຳກັນ ກ້ອງອາດຈະສັ່ນແດ່ກໍຕ້ອງຂໍອະໄພທຸກຄົນ ຄວາມຈິງຄັນຖ່າຍມື້ສວຍມັນບໍ່ສັ່ນດອກ ແຕ່ວ່າເມື່ອຄືນນະພາບມັນຈະມີເປັນກະຕຸກກະຕຸກ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ກັນສັ່ນດ້ວຍຊອບແວເນາະ ມັນກໍເລີຍວ່າອາດຈະເຮັດໃຫ້ມັນພາບມັນບໍ່ແຈ້ງເນາະ ມັນເປັນອີກຢ່າງກໍເປັນກ້ອງນ້ອຍເດ້ ນີ້ ຕອນນີ້ເປັນສີຂຽວ ກໍຈະມີປ່ຽນເປັນສີຟ້າ ສີແດງ ສຳລັບປະຕູໄຊ ໂອ້ ມີຫາງເຜິ້ງບາງໃຫຍ່ເລີຍ ເຮົາບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຕອນຄ່ຳແບບນີ້ເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນບໍ່ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນປັບປຸງມາປີ 2024 ກໍຖືວ່າຄຶກຄື້ນຫຼາຍສຳລັບປະຕູໄຊ ເພງລາວນີ້ຄາດວ່າຊິບໍ່ຕິດລິຂະສິດເນາະ ຄ່ອຍລໍເບິ່ງໄປນຳກັນ ຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດ ຜູ້ຄົນທີ່ແຫ່ກັນມາທ່ອງທ່ຽວເນາະ ພາລູກພາຫຼານພາຄອບຄົວມາເລາະທ່ຽວຊົມ ແຕ່ໜ້າເສຍດາຍທຸກຄົນ ມື້ເຄົ້າດາວເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ກໍເລີຍວ່າຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ເພາະວ່າເຮົາກໍຈະກັບບ້ານໄປຢາມພໍ່ແມ່ຢູ່ທາງແຂວງວຽງຈັນ ກໍຕິດຕາມເບິ່ງວ່າຢູທູບເບີລາວເຮົາຊິມີໃຜຢູ່ນະຄອນຫຼວງ ກໍໜ້າຈະມີຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ ໃນເບື້ອງທີ່ເພິ່ນຈັດງານຢູ່ເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນເດີທຸກຄົນ ເບື້ອງນັ້ນຈະເປັນເບື້ອງທີ່ເພິ່ນຈັດງານ มึงรถทัวร์เขาเจ้าทัวร์มาลงกับบุ้ยเพิ่นจอดทุกคนเดินจอดทั้งสองเบื้องแม่นเต็มเลยก็เจ้าก็ได้แต่จอดเลียนอยู่แคมทางนี่ฮะนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยมมันสถานที่จอดรถไว้ห้ามห้อง มันก็เลยว่าเฮ็ดให้แออัดหลายสำหรับการสัญจรไปมาเมืองน้ำพุว่าน่าจะเป็นเบื้องสำนักงานนายกรัฐมนตรี ໂອ້ ຄົນຫຼາຍ ເປັນມື້ວັນສຸກແດ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໃກ້ວັນພິເສດໄດ້ ກໍຄືໃກ້ປີໃໝ່ສາກົນ ກໍອີກເບິ່ງມື້ນີ້ທີ່29 30 31ເນາະ ອີກ2ມື້ຄັນຊິວ່າແລ້ວກະມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ກໍແມ່ນແລ້ວ ມື້ຮືຕອນແລກກໍເລີ່ມແຫ່ກັນມາເຄົ້າດາວແລ້ວ ຄັນໃຜຢາກມາເຄົ້າດາວຢູ່ນີ້ກໍສາມາດມາໄດ້ທຸກຄົນ ເຫັນເພິ່ນມີຫຍັງຢູ່ພຸ້ນ ມີເกี่ยวລຳໂພງ ເພິ່ນໜ້າຈະມີເວທີຕາມທີ່ເຮົາເບິ່ງທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນເອົາຫຼັກເສົາຫຍັງມາລົງແລ້ວສອງເບື້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ມີຕັ້ງໃຫ້ເນາະ ໂອ້ຍ ຝຸ່ນລະອອງນ້ຳພໍດີລົມມາເບື້ອງນີ້ທຸກຄົນ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນຖືກເລນກ້ອງເຮົາບໍ່ ອັນນີ້ປະເທດເປັນສູງຂຶ້ນມາ ຍາວຂຶ້ນມາເລີຍ ມາເບິ່ງນຳກັນ ມາເບິ່ງເບື້ອງນີ້ເລີຍ ມື້ນີ້ເປັນມື້ພິເສດເດ້ທຸກຄົນ ຄົນຫຼາຍເນາະ ປົກກະຕິຈະມີແຕ່ຄົນຢູ່ໝ່ອງແຖວເຮົາຢືນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມັນໄປທາງເດີ່ນທາງດ້ານໜ້າກໍຄົນເຕັມໝົດເລີຍ ແລ້ວກໍຈະມີການປະດັບປະດາດອກໄຟສີເປັນພິເສດໃກ້ປີໃໝ່ນີ້ເນາະ ດຽວຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອະນຸຫຼືວ່າປະຕູໄຊ ເອົາດົນໆຈັກໜ່ອຍ ເອີ ງາມເດ້ ງາມເດ້ປະຕູໄຊຍາມແລງ ໄປທາງໃດກໍເຕັມແຕ່ຄົນ ເບິດເພງ เรามองบ่แน่ใจว่าเพลงไหนสิขึ้นมา อันนี้ยานว่ายานอย่างนั้นยานลิขสิทธิ์แต่ละเพลงเนี่ยนะ ต่างประเทศก็หลายอยู่เด้ นักท่องเที่ยวต่างประเทศหลายอยู่เด้ ทุกคนเบิ่ง บ่อนจอดรถนี่บ่พอกันแท้ๆ ยังดีที่ว่าเพิ่นยังจงเบื้องนี้ไว้ เพราะว่าตามป้ายโครงการเพิ่นเมื่อก่อนแม่นเบื้องนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเดิ่นหมดเลยหั้นนะแต่ยังดีที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังจงบ่อนจอดรถไว้ทั้งสองเบื้อง แต่ก็ยังบ่พอทุกคน เวลามีงานจังซี่นะ ນີ້ນະ ເພິ່ນມີອັນເຄື່ອງສຽງເປັນດົນຕີມັນຫຍັງມາໄວ້ນີ້ບໍ່ ເປັນຕູ້ລຳໂພງ ຄິດວ່າເພິ່ນໜ້າຈະມີເວທີຮອດມື້ງານເພິ່ນມາຢູ່ສອງເບື້ອງນີ້ເລີຍ ໜ້າຈະເປັນລານໃຫຍ່ບ່ອນຄົນມານັ່ງເຄົ້າດາວນີ້ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕິດຕາມ ກໍຊິຕິດຕາມທາງໂຊຊຽວເນາະ ຮອດມື້ວ່າ <laughs> ມັນຈະເປັນຈັ່ງໃດງານ ເພາະວ່າມື້ງານແທ້ໆເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ມື້ເຄົ້າດາວ ແຕ່ວ່າທາງເບື້ອງເພິ່ນນ່ະ ບ່ອນເຮົາຖ່າຍ ເຮົາເປີດຄລິບເມື່ອກີ້ ຫຼືວ່າເບື້ອງກະຊວງຍຸຕິທຳ ເພິ່ນກໍເລີ່ມມາແຕ່ເມື່ອວານ ກໍຄືເປີດໃຫ້ຄົນມາທ່ຽວ ມານັ່ງຊິວໆເນາະທຸກຄົນ ມາເບິ່ງບ່ອນຈອດລົດຈັກ ບໍ່ມີບ່ອນຈອດ ມັນແຄບເກີນໄປບ່ອນຈອດລົດຈັກ ລົດໃຫຍ່ຊ້ຳແຮງບໍ່ເວົ້າ ບໍ່ມີບ່ອນຈອດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຫັນວ່ານີ້ ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະຄິດວ່າບໍ່ມີບ່ອນຈອດແລ້ວເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າມາ ເຫັນບໍ່ ລົດຈັກນີ້ຈົນໄດ້ເອົາຂຶ້ນມາພີ້ເລີຍ ລົດຈັກຈົນໄດ້ເອົາຂຶ້ນມາຈອດຢູ່ເທິງພີ້ເລີຍ ເບິ່ງເອົາທຸກຄົນ ແອອັດຂະໜາດ ມັນຈະມີແຄບໆນະ ມັນຈອດ2ເລນ3ເລນ ມັນຈອດໂດຍປົກກະຕິອະນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີງານຊີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກຽມຮອງຮັບໄວ້ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ມັນບໍ່ພໍກັນສຳລັບບ່ອນຈອດລົດຈັກອະ ນີ້ຈະເປັນເບື້ອງຫ້ອງການເດ້ທຸກຄົນ ເບື້ອງນີ້ເປັນເບື້ອງຫ້ອງການ ແລ້ວກໍມີຕົ້ນໄມ້ເສົາຮົ່ມຫຼາຍ ຕົ້ນສວຍເຂົາເຈົ້າຈະມັກມານັ່ງຢູ່ພີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນມີໝ່ອງເຊົາຮົ່ມທຸກຄົນ ມີໝ່ອງເຊົາຮົ່ມແດ່ ແລ້ວກໍມັນໃກ້ຫ້ອງນ້ຳເບື້ອງນີ້ນະ ເພາະຫ້ອງການເພິ່ນຈະມີຫ້ອງນ້ຳບໍລິການ ແຕ່ເກົ່າມັນໄດ້ເສຍຄ່າຫ້ອງນ້ຳເດີ້ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າໄດ້ເສຍບໍ່ ກໍພາທຸກຄົນມາອັບເດດເບິ່ງປະມານນີ້ທຸກຄົນ ຄົນດຽວໄປຈະມາຫຼາຍຢູ່ເດ້
ขนมเต็มหลังรถ
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະຂໍປິດແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ ດຽວເຮົາຈະຂໍປິດຄລິບແຕ່ສ່ຳນີ້ເລີຍ ໄປແລ້ວທຸກຄົນ.